จากบรรทัดทองแล้วค่ะลิตเติ้ลอินเดียพาหุรัดก็เป็นอีกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใจกลางกรุงเทพมหานครที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่เดินทางมาเที่ยวไทยมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ถูกทิ้งร้างมานานในย่านนี้ โอกาสที่จะพลิกฟื้นย่านนี้มีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้าง ติดตามในรายงานค่ะ
เทศกาลดิวาลีทำให้ย่านพาหุรัดหรือลิตเติ้ลอินเดียแห่งนี้คึกคักขึ้นมา เสียงเพลงดังกึกก้อง บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ บ่งบอกว่าเทศกาลสำคัญของพวกเขาได้เริ่มขึ้นแล้ว คนงานกว่า 10 ชีวิตกำลังขมักเขม้นกับการทำขนมมงคลสำหรับงานเทศกาลที่มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า ทายาทรุ่นที่ 3 ของร้านอาหารอินเดียร้านแรกในประเทศไทยเล่าว่า นอกจากยอดสั่งซื้อจากคนอินเดียทั่วประเทศแล้ว ยังมีลูกค้าชาวไทยที่ปัจจุบันเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมอินเดียมากขึ้น
แล้วผมจำได้ตอนที่ว่าผ่านหน้าร้านซอยเราด้วยฮะเขาจะปิดจมูกแล้วก็ปิดรัวเพราะว่ารับกลิ่นอะไรไม่ไหว รับกลิ่นอะไรของน้ำมันเนยเครื่องเทศอะไรไม่ได้ฮะแต่ทุกวันไม่ใช่ฮะคือยุคใหม่มาคือมาทุกวันคือว่าเขาทำเป็นแบบว่าคือคนรู้จักอาหารอินเดียดีเลยฮะแล้วมาเป็นแบบคนไทยทั้งนั้นเลยฮะ
น่าเสียดายที่บรรยากาศแบบนี้ 1 ปีจะมีเพียง 1 ครั้ง ลิตเติ้ลอินเดียในปัจจุบันเงียบเหงาลงไปมาก คนอินเดียรุ่นใหม่ย้ายไปอาศัยในย่านธุรกิจอื่นอย่างสุขุมวิททำให้ที่นี่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว
เผื่อรัฐบาลก็มาช่วยสนับสนุนแล้วทำเป็นแบบว่าเกี่ยวกับ ไอ้กระทรวงท่องเที่ยวด้วยกระทรวงวัฒนธรรมด้วยฮะมันจะได้เป็นแบบว่าถ้าผมเอาตัวอย่างแค่เอาเป็นที่สิงคโปร์นะฮะคือช่วงดิวาลีนะคือว่าคนมาจากทั่วโลกเลยนะฮะไม่ใช่ว่าคนที่สิงคโปร์เองนะเขาก็จัด Little India ถนนนั้นสวยมากเลยฮะเขาจะมีไฟอะไรแล้วเป็นเนินเนินเลยฮะที่คนไปทั่วจากทั่วโลกเลยให้มาฮะถ้าเผื่อเราก็ทำแบบนั้นได้ แล้วมีอะไรที่ว่ารัฐบาลก็ช่วยแล้วเป็นพอรัฐนี่คือเท่าไหร่เป็นแบบ Little India เลยเหมือนไชน่าทาวน์เลยใช่ไหมก็คนก็คิดว่าผมก็คิดว่าคนจะมากันเยอะขึ้นมากเลยฮะ
หนึ่งในผู้นำในการขับเคลื่อนย่านลิตเติ้ลอินเดียเล่าว่า สมัยก่อนพาหุรัดโด่งดังด้านตลาดผ้า แต่ปัจจุบันผู้คนไม่ค่อยนิยมตัดผ้าทำให้ย่านนี้ซบเซาลงไป แต่พาหุรัดไม่ได้มีดีแค่ผ้า ที่นี่ยังมีวัฒนธรรมอีกมากมาย ทั้งอาหาร ศาสนา และผู้คน คนในชุมชนจึงพยายามจัดกิจกรรมเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว แต่อุปสรรคสำคัญคือการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
ช่วงเวลาปกติใช่ไหมครับ ด้านนี้จะไม่ค่อยคึกคัก เพราะว่าจริง ๆ นี่คือ อุปสรรคใหญ่ที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวไม่มีที่จอดรถ รถทัวร์รถบัส ที่จะพานักท่องเที่ยวมาลงพื้นที่จะไม่มีความว่าจะจอดที่ไหนหรือจะลงยังไงครับ แต่ว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งจุดกำเนิดของชาวอินเดียในประเทศไทยในกทมครับท้าทายที่สุดเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ฝ่ายรัฐ กับฝ่าย เอกชนตอนนี้ยังไม่มา sync กันครับ ก็พยายามว่าเดี๋ยวจะให้ sync กันเยอะขึ้น ให้มันเป็น calendar ออกมาโดยที่คุยกับ อาจารย์ชัชชาติแล้วครับว่าสำหรับย่านนี้ ย่านอินเดีย Little India ครับ เราต้องมีเป็นปฏิทินปีเลยครับ ว่าปีหนึ่งเราจะมีงาน 4 งานหรือ 5 งานที่จะมาลงพื้นที่นี้แล้วเราก็ต้องมา PR ครับ ตอนนี้คือผมคิดว่าอุปสรรคใหญ่สุดคือ PR ไหมครับ
ใช่ครับ
PR นี้ใหญ่สุดเลยครับ แล้วก็สภาพของพื้นที่การจอดรถอะไรพวกนี้ครับนิดหน่อย
หากสามารถปลุกย่านพาหุรัดดึงเสน่ห์ลิตเติ้ลอินเดียให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของการท่องเที่ยวไทย นิชมนโลหะขจรพันธ์ ThaiPBS รายงาน